สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางนะคะฮานอย3นอย4นอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ้าก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 27 นะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ 26 กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ เข้าก็คือเข้านะจ๊ะหลุดก็คือหลุดนะจ๊ะพี่น้องจ้า มาลุ้นตั้งแต่รอบเฉพาะกิจกันเลยนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ 5 5 2 นะคะ แล้วก็ 8 5รอบนี้ 8 มี 5 ไม่มีจ้ะพี่น้องจ๋า ก็หลุดจุดปุ๊ดนะจ๊ะ ไปดูที่รอบพิเศษกันเลยนะคะ 2 4 1 แล้วก็ 2 0 นะคะ มิดอินตินพี่น้อง ตัวเด่นไม่มาเลยนะคะ ก็ไปต่อที่รอบปกติกันเลยจ้า 309 นะคะ แล้วก็ 4545 มาอีกแล้วพี่น้อง เสียดายมากๆเลยนะคะ 309 น่าจะมา 039 ก็ได้เนาะ อันนี้ขาด 0 ตัวเดียวนะคะ ไม่งั้นเข้า 3 ตัวเลย 0 น่าจะมาอยู่ข้างหน้าเนาะ วันนี้ 0 มากระจายเหมือนกันนะคะ ในงวดวันที่ 26 รอบนี้ก็หลุดนะคะ ไปดูที่ VIP กันเลยนะคะ VIP นะคะ 0 0 4 5 8 8 มี 5 ไม่มี มาตัวเก่าตัวเดิม สับที่ สับหน้าสับหลังแค่นั้นเองนะคะ ก็วันนี้ชุดวินของเราไม่มาจริงๆนะคะ วันนี้ที่มานะคะคือมา 9 แล้วก็ 3 นะคะ 8มา 3 มา 9 มา 8 นะคะ 6 กับ 7 นี่ นอนหลับทับ10นะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ชุดจับวินของเรา วันก่อนเข้ามากระจายเกิน วันก่อนก็ปังเกินเนาะมา3น้อย4น้อย ก็ลองสังเกตกันดูนะคะ ถ้าวันไหนมาแบบสุดซอยเลย4น้อย3น้อยก็ วันถัดมานะคะ จะดูเงียบๆเงาๆนะคะ จะไม่ค่อยโผล่เท่าไหร่นะคะ ลองสังเกตกันดูเนาะ ก็วันนี้ก็หลุดนะคะ ชุดจับวินของเรา หลังจากที่เขามาแบบกระจุยกระจายวันหนึ่งก็ เงียบเงียบกิ๊บเลยนะคะ วัน ที่ 26 เนาะ ก็สูตรก็คือสูตรนะคะก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะก็ชมเพื่อความบันเทิงนะคะชมเพื่อความลุ้นชมเพื่อความสนุก ชมอย่างมีสตินะจ๊ะพี่น้องจ๋าชอบเราค่อยตามไม่ชอบเราก็ผ่านได้นะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่27กันเลยนะคะ วันที่27นะคะ วันที่27เดือน10นะคะปี64ฮานอยนะคะ3นอย4นอยเหมือนเดิมนะคะ3ตัว แล้วก็2ตัวบนล่างนะคะ ชุดจับวิน สูตร2นะคะอันนี้ ถ้าวันไหนมานะคะสูตร2ถ้าวันไหนมานี่มาแบบกระจุยกระจายเลยนะคะแต่ถ้าวันไหนไม่มานี่ เงียบกิ๊บ ชุดจับวินของเราวันนี้นะคะก็จะมี4มี5นะคะมี6มี7มี0เน้นๆในขอบตารางเลย ยีนก็จะจับให้เท่าเดิมนะคะ4 5นะคะ4 6 4 7 4 0 5 6 5 7 5 0 6 7 6 0แล้วก็70วันนี้มีลุ้นนะคะมีลุ้นนะคะ สำหรับชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะก็จะจับให้10ชุดเหมือนกัน4 5 6 4 5 7 4 5 0 4 6 7 4 6 0นะคะชอบนะคู่นี้ แล้วก็460 467โดย460แล้วก็567 560 5 567 567 560 570 570แล้วก็670 704 10ชุดนะคะ560 570 670แล้วก็704นะคะ ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบชุดวินสูตร2นะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า